สวัสดีครับวันนี้ มานำเสนอขายรถขุดหนึ่งรายการ Caterpillar 306 คันนี้ก็คือ 306 คือรหัสของเขานะครับ ส่วนไซส์หรือขนาดของเขาคันนี้อยู่ที่ 6 ตันนั่นเอง มาในรูปแบบตู้เก๋งบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกีเป็นรถขุดนำเข้าไม่เคยใช้งานในประเทศไทยคันนี้สภาพสวยเดิมๆเลยครับลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถขุดใช้งานอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น ใช้งานก่อสร้างงานรับจ้างนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นงานในรูปแบบไหนนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยคันนี้ก็เป็นแบรนด์ตลาดรุ่นยอดนิยม เดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมกันเลยดีกว่า บุงกีสภาพเดิมครับคันนี้ฟัน5ซี่ บุงกีก็ ไม่มีฉีกขาดใดๆนะครับสภาพสวยเดิม ฟันก็ยังคมอยู่สามารถใช้งานได้เลย สลักเดิมๆ บูมอาร์มยาวสวยเดิม มาพร้อมกับตัวลายไป้ปิ้งนะครับซึ่งลูกค้าสามารถต่อหัวกระแทกหัวแยกได้เลย หรือหัวสว่านนั่นเอง บูมอาร์มยาวเลยครับตักขึ้น6ล้อลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับสบายๆไป้ปิ้งก็จะมีมา2ข้างนะครับ2เส้นซ้ายขวา บูมอาร์มสวยเดิมเลยสีเดิมทั้งคันครับคันนี้ไม่ได้เก็บสีใดๆตรงกลางก็จะมีโลโก้ CAT นะครับ ตรงนี้มีกาดกันกระบอกไฮดรอลิกมาให้1จุดนะครับกระบอกสีดำ สวยๆเลย สลักก็เดิมๆครับ กระจกนะครับตู้เก๋งสภาพสวยเดิม ตรงนี้ก็มีมือจับไว้สำหรับขึ้นนะครับ มือจับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบสั้นนะครับผมถ้าปกติรุ่นอื่นๆจะเป็นแบบยาวแต่อันนี้จะเป็นแบบสั้นมาให้ ประตูนะครับ เปิดปิดล็อกได้ปกตินะครับผมตัวนี้ก็เป็นตะขอเกี่ยวไว้สำหรับล็อกด้านหลัง ภายใน กว้างนะครับตัวนี้ให้ความรู้สึก สบายนะครับเวลาเราขึ้นขับ กระจกนะครับเดิมๆครบทุกบาน ด้านล่างก็ มีเลขไมล์ชั่วโมงนะครับคันนี้ใช้ไป 5,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองครับลูกค้า สภาพเดิมเลย ตัวนี้ก็เป็น Safety Control ตัวนี้ Control แล้วก็ตัวเดินหน้าถอยหลังนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ ก็จะอยู่ทางด้านขวามือเบาะก็สภาพเดิมนะครับอันนี้คือเบาะเดิมแคทเลยมีโลโก้ตรงกลางด้วย มี ด้านล่างก็จะมีคำว่า306ซึ่งเป็นรหัสของตัวรถเขานั่นเอง ด้านข้างสามารถเปิดได้ฮะตรงนี้เป็นรูระบายอากาศเป็นหม้อน้ำ เป็นหม้อน้ำหม้อพักน้ำ แล้วก็หม้อน้ำอยู่ข้างบน ก็สามารถเปิดได้ทุกสัดส่วนของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวา ด้านหลังก็จะมีโลโก้ CAT ซึ่ง เด่นๆเลยฮะ CAT ก็เป็นแบรนด์ตลาดแบรนด์ยอดนิยม ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์4สูบครับ อันนี้ก็คือรหัสเครื่องยนต์ตามนี้เลยครับลูกค้า สภาพเดิมจากนอกไม่เคยใช้งานในประเทศไทย ท่อไอเสียจะอยู่ทางด้านบนครับ ช่วงล่าง เดี๋ยวมาดูด้านข้างนิดนึงนะครับทางด้านขวา ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของปั๊ม ไฮดรอลิก นี่ครับ อันนี้ก็เป็นค่าฝุ่นนะครับ ปั๊มยังสวยครับ ปั๊มสวยครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีคำว่า306ถังน้ำมันดีเซลนะครับก็เป็นฝาสแตนเลสอยู่ทางด้านนี้ก็ถังน้ำมันไฮดรอลิกจะอยู่ติดกัน ช่วงล่างเฟรมสวยเดิมครับตัวนี้เฟรมไม่มีเชื่อมดามใดๆเลยเฟรมสวย โซ่ตึงเป๊ะฮะ ไม่ยืดครับโซ่ดี ใบหนานะฮะใบยังหนา ตัวนี้ช่วงล่างถือว่าเลี่ยมมากครับ ใบดันสวยเดิมครับดันดินได้สบายๆครับลูกค้า ด้านล่างยังคมเลย คันนี้ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับมาทดลองขับได้ครับที่ร้าน เฟรมอีกฝั่งหนึ่งนะครับสวยเดิมเลย ตรงนี้ไม่มีฉีกขาดใดๆอาจจะเลอะฝุ่นหน่อยครับแต่ เดี๋ยวล้างให้ได้ครับลูกค้า ตรงนี้ก็ใบหนาอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดของภาพรวมกันนะครับก็สภาพตามนี้เลยครับ Caterpillar 306 มาในรูปแบบตู้เก๋งครับบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกีคันนี้มีลายไป้ปิ้งมาด้วย ราคาเสนอขายนะครับคันนี้ขายอยู่ 400,000 นะครับ 59,000 บาท 459,000 บาทนะครับท่านใดสนใจติดต่อฝ่ายขายได้เลย 0616960160 0616960160 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ